ผู้ชายคนนี้คือหนึ่งในประวัติศาสตร์ Marvel เซนทรีที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เขามีค่าป้องกันสูงมาก การโจมตีทั่วไปไม่สามารถเข้าใกล้ได้เลย ความสามารถในการโจมตียังน่ากลัวมากขึ้น ง่ายๆเขาก็สามารถบิดโล่ของสายลับอเมริกันได้ ซูเปอร์ฮีโร่ไม่กี่คนไม่สามารถจัดการเขาได้เลย แต่น่ากลัวก็คือ เซนทรียังมีบุคลิกที่ทรงพลังมากกว่าอีก เพียงแค่เขาโบกมือไปมา เขาสามารถดูดกรุงลอนดอนทั้งเมืองเข้าไปในพื้นที่ว่าง ในการเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งเช่นนี้ ทีมทอจะสามารถพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ บนหลังคาที่ไหนสักแห่งในมาเลเซีย Yelena แบล็กวิโดว์รุ่นที่2ต้องไปทำงานให้วาเลนติน่าอีกแล้ว เธอได้กระโดดจากหลังคาลงมา เมื่อกาดพบร่มชูชีพ Yelena ได้เข้าไปอยู่ข้างหลังเขาแล้ว จัดการกาดที่อยู่ข้างนอกเรียบร้อย Yelena พุ่งเข้าไปในบ้านแล้วเริ่มต่อสู้ เมื่อ Yelena จัดการกับยามเสร็จ กลับพบว่าเปิดคอมพิวเตอร์ไม่ได้ และไม่สามารถลบข้อมูลเองได้ ภารกิจไม่ได้ระบุวิธีทำลายหลักฐาน
It's gonna get messy.
น่าจะดูไม่ดีเลยหยุด ชัดเจนว่าคนนี้สามารถเปิดคอมพิวเตอร์ได้ และสามารถช่วย Yelena ในการทำลายหลักฐาน แต่ฝ่ายนั้นกลับไม่ให้เธอเข้าใกล้ นักวิจัยเตือน Yelena งานวิจัยของวาเลนติน่าอาจทำลายทั้งโลกได้ แต่สำหรับ Yelena เธอแค่เข้ามาเพื่อทำภารกิจลับ ไม่มีความจำเป็นต้องรู้รายละเอียดเลย เพียงแต่นักวิจัยต่อต้านอย่างรุนแรง ก่อนตาย ถึงขั้นทำลายอุปกรณ์ปลดล็อก อย่างไม่มีทางเลือก Yelena จึงต้องระเบิดห้องทดลองทั้งหมด จากนั้นเธอก็อุ้มหนูตะเภาจากห้องทดลองแล้วหันหลังออกไป อีกด้านหนึ่ง บักกี้ที่เพิ่งเป็นสมาชิกสภาคองเกรสกำลังเตรียมตัวเข้าร่วมการพิจารณาคดีถอดถอนวาเลนติน่า แต่เมื่อวาเลนติน่าพบกับการถอดถอนจากผู้คน กลับไม่แสดงความตื่นตระหนกเลยสำหรับการกล่าวหาว่าองค์กรมีส่วนในการทดลองมนุษย์อย่างผิดกฎหมาย ว่าต้องการสร้างมนุษย์เหนือมนุษย์ เธอก็ยืนยันทันทีว่านั่นเป็นเพียงเรื่องโกหก อเวนเจอร์จะไม่เดินผ่านประตูนั้น
Walking through that door.
เราไม่มีฮีโร่ที่เชื่อถือได้
Reliable heroes. That is why the onus
ดังนั้นหน้าที่ในการปกป้องประชาชนจึงอยู่ที่ฉัน คุณก็รู้ว่ามันอยู่ในรัฐบาลสหรัฐของเรา
And you know,
จากนั้นวาเลนติน่าได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด แต่เมื่อการพิจารณาคดีสิ้นสุดเธอก็รีบสั่งให้ผู้ช่วยเคลียร์ทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคต่อเธอ แต่ผู้ช่วยกลับบอกว่า Yelena ที่เพิ่งทำภารกิจเสร็จที่มาเลเซีย ติดต่อไม่ได้ทันที อีกด้านหนึ่ง Yelena เคาะประตูของคนคนหนึ่ง นี่คือคุณพ่อที่เธอไม่เจอมานาน เซนทรีสีแดงอเล็กเซ เขาคือพ่อเลี้ยงของแบล็กวิโดว์รุ่นที่2เมื่อก่อนเขาเคยฉีดซีรั่ม super soldier ปลอม พลังการต่อสู้พุ่งสูงขึ้นทันที ถูกสร้างให้เป็นกัปตันอเมริกาของโซเวียต แต่ตอนนี้เขาก็ได้แต่พักอยู่ที่บ้านโดยไม่มีงานทำจริงจัง Yelena แจ้งให้เขารู้ว่าเธอคิดจะลาออก แต่สำหรับอเล็กเซ เขาปรารถนาที่จะทำงานให้กับ CIA เพื่อช่วยเหลือประเทศ ดังนั้นเขาจึงไม่เข้าใจจริงๆ ว่า Yelena ทำไมถึงต้องลาออกจากงาน ภายใต้การเกลี้ยกล่อมของอเล็กเซ Yelena ชั่วคราวได้ยกเลิกความคิดที่จะลาออก แต่เธอก็เบื่อหน่ายกับการต่อสู้และฆ่าฟัน ดังนั้นเธอจึงโทรหาวาเลนติน่า เพื่อให้ฝ่ายนั้นจัดหางานที่ไม่ใช่งานด้านการต่อสู้ วาเลนติน่าตอบรับอย่างรวดเร็ว โดยบอกว่าเพียงแต่ Yelena ทำภารกิจสุดท้ายให้เสร็จ ให้เธอสบายใจเปลี่ยนไปทำงานในตำแหน่งประจำ ไม่นาน Yelena ได้ปรากฏตัวอยู่หน้าป้อมปราการลับแห่งหนึ่ง ในศูนย์เก็บข้อมูลนี้มีห้องนิรภัย ข้างในมีของของกลุ่มออคัส เอกสารและทรัพย์สินลับสุดยอดทั้งหมด มีข่าวว่ามีเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่สายลับที่หันหลังให้กับองค์กรต้องการขโมยของไป ภารกิจของ Yelena คือ ตามไปกับเจ้าหน้าที่ที่หันหลังให้ เพื่อหาว่าคนที่เข้าไปนั้นต้องการขโมยอะไรจากข้างใน เมื่อทราบแล้วก็จะสามารถจัดการกับคนที่เข้าไปได้ แต่เมื่อตอนถึงที่ Yelena ไม่พบเป้าหมาย แต่กลับเห็นเอกสารหนึ่งอยู่บนโต๊ะ ซึ่งเป็นข้อมูลลับเกี่ยวกับโครงการเซนทรี ขณะที่เธอกำลังใส่เอกสารในกระเป๋าของตัวเอง มีคนเริ่มการโจมตี คนนี้ก็คือสายลับของอเมริกา ซึ่งเขาคือจอห์นวอลเกอร์ผู้เป็นกัปตันอเมริกาในรุ่นที่2 Yelena ถูกทำให้สับสน รีบพูดว่าเป้าหมายของฉันไม่ใช่คุณ แต่ Yelena ไม่คาดคิดว่าวอลเกอร์มาที่นี่เพื่อตามหาเธอ แต่ในอีกชั่วขณะ จอห์นถูกเตะกระเด็นไป ผู้มาเป็นศัตรูลึกลับของแบล็กวิโดว์รุ่นแรก Taskmaster คนนี้สามารถเลียนแบบทักษะของศัตรูได้อย่างรวดเร็ว แล้วเปลี่ยนเป็นทักษะของตัวเอง Yelena ในฐานะแบล็กวิโดว์รุ่นที่2มีความสัมพันธ์กับ Taskmaster ที่ไม่ธรรมดา ผลลัพธ์คือ Taskmaster กลับมาชกกับจอห์น แต่ไม่กี่กระบวนท่าก็ถูกล้มลง ต่อมา Ghost ก็โผล่ออกมาอีกครั้ง คนนี้เคยทำการทดลองควอนตัมแล้วเกิดความผิดพลาด จึงได้ทักษะการซ่อนตัวอย่างไร้เหตุผล เป็นนักฆ่าที่เก่งกาจที่สุดในหน่วยชีล ผลลัพธ์ที่แปลกคือ Ghost ต้องจัดการกับ กลับเป็น Taskmaster ที่เพิ่งปรากฏตัว ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาค่อนข้างยุ่งเหยิงจริงๆ Yelena ถึงกับงงงวย ไม่รู้เลยว่านี่เกิดอะไรขึ้น จากนั้นทั้งสี่คนก็เริ่มการต่อสู้ครั้งใหญ่ ทุกคนต่างโจมตีเป้าหมายของตัวเองอย่างเต็มที่ คนกลุ่มนี้ยังไม่รู้ตัวว่าได้เปิดอะไรขึ้นมา ยังคงชกกันเองอยู่ที่นั่น ขณะนี้ Taskmaster ใช้โล่ตบ Ghost ให้ปลิว แล้วหันไปตั้งใจจะโจมตีจอนจากด้านหลัง Taskmaster ในการ์ตูนเก่งมาก แต่ผลคือที่นี่เริ่มต้นก็โดนเอาไปเรียบร้อย ก็ถือว่าเป็นเรื่องตลกอยู่บ้าง ขณะนั้น เสียงไอหนึ่งครั้งทำลายความเงียบ เมื่อหลายคนเงยหน้ามอง Yelena ใช้โอกาสนี้หลุดพ้นจากการยึดติด ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งโผล่ออกมาจากกล่องที่ถูกเปิดใช้งาน แต่เขายังไม่ทันวิ่งออกจากห้อง ประตูปราการก็ร่วงลงอย่างรวดเร็ว ทำให้ทุกคนติดอยู่ข้างใน ผู้ชายจึงต้องยกมือขึ้นสูง บอกว่าตนชื่อบ๊อบ อีกด้านหนึ่ง บักกี้เข้าร่วมงานคืนสู่เหย้าของอเวนเจอร์ เขาเจอผู้ช่วยของวาเลนติน่าคือเมลี่ เมลี่เดาได้ว่า Winter Soldier ต้องการชวนเธอเข้าร่วมทีม แต่เธอบอกว่าไม่ได้รับการรับประกันความปลอดภัยอย่างเด็ดขาด เธอจะไม่ทำการตัดสินใจใดๆด้วยตัวเอง แต่ยังมีเรื่องที่สามารถพูดคุยกันได้ เมลี่ได้ส่งนามบัตรของเธอไปให้ Winter Soldier สายตากลับมาที่ Yelena บ๊อบยังคงพยายามแก้ตัวอยู่ ส่วน Ghost รู้สึกว่าเธอได้ทำภารกิจสำเร็จแล้ว ดังนั้นจึงเตรียมตัวที่จะออกไป แต่ในขณะนี้ Yelena จึงนึกอะไรออกในทันที ชัดเจนว่าเราทุกคนทำงานให้กับวาเลนติน่าดำเนินการบางอย่างที่เป็นความลับเธออยากกำจัดเรา แต่จอห์นกลับไม่เห็นด้วย เขารู้สึกว่าตัวเองแตกต่างจากอีกสองคน เขาคือคนเดียวที่ถูกต้องตามกฎหมายในที่นี้ ต้องการพาทุกคนออกไป แต่จอห์นไม่มีวิธีที่จะหยุด Ghost เธอหันหลังและต้องการที่จะเดินออกไป แต่ในวินาทีถัดมา คลื่นเสียงที่มองไม่เห็นได้ทำให้เธอกลับไปสู่สภาพเดิม คนอื่นๆก็ถูกสั่นสะเทือนจนต้องปิดหูอย่างเร่งรีบ ชัดเจนว่า Yelena คาดเดาถูกต้อง วาเลนติน่าต้องการให้พวกเขากวาดล้างให้สิ้นซาก คลื่นเสียงเพิ่งผ่านไป Ghost และจอห์นกลับทำเหมือนเก็บของมีค่าจากศพ ค้นหาของดีจากร่างของ Taskmaster แต่ที่นั่น วาเลนติน่าได้แย่งแท็บเล็ตจากมือเมลี่แล้ว กดปุ่มเริ่มทำงาน อุปกรณ์ในห้องนี้ทำงานทันที อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ใช้เวลาไม่นาน พวกเขาจะถูกย่างสดๆจนแห้งเป็นเนื้อ Yelena จู่ๆก็คิดออก เพียงแค่สามารถทำลายเครื่องส่งคลื่นเสียง Ghost ก็จะสามารถผ่านไปนอกประตูเพื่อเปิดมัน ไม่นาน เธอจริงๆแล้วหาที่ส่งคลื่นได้ จอห์นรีบลงมือทุบให้แตก ต่อจากนั้น Ghost ผ่านประตูไปอย่างราบรื่น ในขณะที่ประตูเปิดออก เปลวไฟพ่นออกมาเหมือนลาวา การระเบิดทำให้ Yelena ล้มลงบนพื้น ในความรู้สึกหลงลืม ความคิดของเธอย้อนกลับไปยังการทดสอบครั้งสุดท้ายในอดีต Yelena ตัวน้อยหลอกเพื่อนสนิทไปที่ป่าเพื่อแสดงความจะต่อองค์กร หลอกเพื่อนของเธอไปฆ่าในป่า จนกระทั่งเห็นบ๊อบปรากฏตัว เธอถึงได้สะดุ้งตกใจ พบว่ามือของทั้งสองคนบังเอิญสัมผัสกัน สายตาของ Yelena ทันใดนั้น ก็มีความระมัดระวังมากขึ้น ขณะนี้คนเหล่านี้ยังมีชีวิตรอดอย่างโชคดี แต่ความก็ยังไม่ได้ผ่านพ้นไป พวกเขาต้องหาวิธีออกจากบังเกอร์ ในขณะเดียวกัน วาเลนติน่าทราบอย่างรวดเร็วว่าคนเหล่านี้ยังไม่ตาย เมลี่วิเคราะห์ พวกเขาน่าจะรู้ความจริงแล้ว เริ่มรวมตัวกันเพื่อต่อสู้กับเธอ แต่ในสายตาของวาเลนติน่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เมื่อเห็นคนแปลกหน้าที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ปรากฏตัวในป้อมปราการที่แข็งแกร่งของเธอ เธอรู้สึกโมโหมากกว่าที่เห็นเหล่าฮีโร่หลีกเลี่ยงการวางแผน วาเลนติน่าบอกเมลี่ให้รีบสืบให้ชัดเจนเกี่ยวกับชายคนนั้น และส่งหน่วยกำลังติดอาวุธไปยังจุดหมายเพื่อตัดสินเหตุการณ์ให้จบสิ้น แต่บังเอิญว่าคนขับรถหรูก็คือพ่อของ Yelena เซนทรีสีแดงอเล็กเซ อีกด้าน Yelena และคนอื่นกำลังหารือกันว่าจะหนีออกจากป้อมปราการได้อย่างไร จอห์นถามบ๊อบว่าเขาเข้ามาได้อย่างไร แต่บ๊อบกลับไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับช่วงเวลานั้นเลย เขาจำได้แค่เขาไปเข้าร่วมการวิจัยทางการแพทย์ ถูกคนอื่นเจาะเลือด และเมื่อเขาตื่นขึ้นมาอีกครั้งเขาก็อยู่ในที่หลบภัย บ๊อบรู้สึกว่าเขาเป็นภาระ ไม่อยากตามพวกเขาอีกต่อไป ตั้งใจจะปล่อยให้โชคชะตาเป็นตัวกำหนด แต่ Yelena ไม่อยากให้เขายอมแพ้ในการมีชีวิต ความคิดการท้อแท้สิ้นหวังแบบนี้เธอคุ้นเคยดี Yelena มองบ๊อบราวกับเห็นตัวเธอในอดีต ขณะนี้ จอห์นใช้โล่ทุบเปิดช่องระบายอากาศ ผู้คนบางคนวางแผนจะออกจากที่นี่ แต่ปัญหาคือ ทั้งสี่คนไม่มีอุปกรณ์ปีนป่าย จอห์นพยายามกระโดดแต่ไม่ถึงยอดเลย Ghost ก็ไม่กล้าที่จะทะลุกำแพงอย่างไม่ระมัดระวัง ถ้าเผลอเข้าไปในกำแพงปูนแล้วฟื้นตัว ผลที่ตามมาไม่สามารถจินตนาการได้ บ๊อบคิดหาวิธีที่โบราณที่สุด ดังนั้นต่อไปจึงเกิดสถานการณ์ที่น่าอึดอัด สายลับที่มีความสามารถพิเศษไม่กี่คน กลับต้องมาช่วยคนธรรมดา ด้วยวิธีที่โง่ที่สุด พิงหลังพิงกันทีละนิดจนถึงหลังคา ในขณะนั้น วาเลนติน่าได้รับข่าวใหม่ บ๊อบกลับกลายเป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายในโครงการเซนทรี ถ้าเขาผ่านการทดลองทั้งหมดได้จริง นั่นหมายความว่าเขาคือเป้าหมายที่วาเลนติน่าต้องการ อีกฟากหนึ่งไม่รู้ว่าปีนขึ้นนานแค่ไหน สี่คนในที่สุดก็มาถึงยอดช่องระบายอากาศ แต่เมื่อจอห์นดึงบ๊อบขึ้นมา มือทั้งสองของทั้งสองสัมผัสกัน จอห์นถูกดึงเข้าสู่ความทรงจำที่มืดมิดทันที เขาเห็นภาพที่เขาไม่อยากเผชิญหน้า ตอนนั้นจอห์นใช้โล่ของกัปตันอเมริกาคนก่อนฆ่าศัตรูผู้บริสุทธิ์คนหนึ่ง สื่อรายงานเรื่องอื้อฉาวของเขาอย่างแพร่หลาย ชื่อเสียงของกัปตันอเมริกาผู้สืบทอดรุ่นที่สองพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง วินาทีถัดมา Yelena ตื่นจอห์น จอห์นมองบ๊อบอย่างสงสัย ขณะที่บ๊อบมีสีหน้าที่ไร้เดียงสา จากนั้นพวกเขาหลายคนก็ออกมาจากช่องระบายอากาศ เดินไปที่ข้างประตูใหญ่ ขณะนี้ข้างนอกมีทหารล้อมรอบเต็มไปหมด พวกเขาได้แต่ถอยกลับเข้าไปในป้อมปราการเพื่อคิดหาวิธี Yelena มีไอเดีย ให้บ๊อบทำการระเบิดที่นั่น หน่วยปฏิบัติการพิเศษจะต้องสวมแว่นตาสำหรับมองในที่มืดและพุ่งเข้ามา โกจะใช้ความยุ่งเหยิงนี้เพื่อฉกเอารถไป เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเธอก็เปิดไฟทั้งหมด สะท้อนแสงทำให้ทหารตาพร่า ในตอนนี้จอห์นสามารถบล็อกการโจมตีครั้งแรกได้ หลายคนจึงรีบหนีในโอกาสนี้ แต่ใครจะคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขั้นตอนแรกกลับมีปัญหา หลังจากเสียงระเบิดดัง ทีมก็รีบพุ่งเข้าไปในปราสาทจริงๆ แต่เมื่อ Yelena ไปเปิดสวิตช์ไฟฟ้าเธอก็พบว่าสายไฟนั้นถูกระเบิดทำลายไปแล้ว จอห์นรออยู่นานแต่ก็ไม่เห็นไฟติด จึงต้องลงมือก่อน และเมื่อ Yelena มาถึง จอห์นได้จัดการทหารทั้งหมดแล้ว แต่คนอื่นกลับหายไป ตามมาด้วยทหารชุดที่สองที่พุ่งเข้ามาอีก Yelena จึงต้องพาบ๊อบต่อสู้ อย่าหยุดอย่ายิงหยุดเป็นฉันจอห์น หยุด โชคดีที่จอห์นไม่ทิ้งพวกเขา ในที่สุดสามคนก็เปลี่ยนเป็นชุดทหาร แกล้งทำเป็นทหารศัตรูเดินออกไปอย่างมั่นใจ และโกดกำลังรอพวกเขาด้วยรถยนต์ติดอาวุธอยู่ สองคนช่วยบ๊อบขึ้นรถ พอเริ่มขับรถกลับถูกยามขวางไว้ มีการโต้เถียงกันนาน จอห์นยืนยันไม่ถอดหมวกกันน็อก ดึงดูดความสนใจของยามในทันที ในขณะนั้นเอง เสียงปืนดังขึ้นจากด้านหลังรถทันที ทำให้ยามทั้งหมดหันไปที่นั่น โกดรีบวิ่งไปที่ท้ายรถเพื่อตรวจสอบ ที่แท้บ๊อบต้องการให้พวกเขาหนีอย่างปลอดภัย โดยกลับไปที่ประตูป้อมปราการเอง แล้วยังชูปืนกลยิงเพื่อดึงดูดการยิง กองกำลังติดอาวุธยิงใส่เขาอย่างบ้าคลั่ง วาเลนติน่าตะโกนอย่างบ้าคลั่งให้หยุดยิง สถานการณ์แบบนี้ในตอนนี้ สามคนก็ต้องขับรถหนีไปก่อน ไม่ได้คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวินาทีนั้น บ๊อบกลับลืมตาขึ้นมายืนได้ ไม่มีบาดแผลแม้แต่น้อยบนร่างกายเขา ทหารที่อยู่ที่นั่นและวาเลนติน่าต่างตกตะลึง ที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่านั้นคือ เขากลับออกจากพื้นดินได้อย่างไร เขาทะยานขึ้นท่ามกลางสายกระสุน พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างต่อเนื่อง แค่บ๊อบไม่สามารถควบคุมพลังของเขาได้ชั่วคราว และในไม่ช้าก็ตกลงมาอย่างตรงไปตรงมา ไม่เพียงแต่ทำให้ป้อมปราการมีรูใหญ่ คลื่นระเบิดยังทำลายฐานทัพทั้งหมด รถทหารของทั้งสามคนก็ถูกแรงระเบิดส่งออกไป หลังจากที่ Yelena รอดชีวิตมาได้ เธอหยิบเอกสารที่ค้นพบจากป้อมปราการออกมา เธอรู้สึกว่าบ๊อบก็คือเซนทรีที่ระบุในเอกสาร จอห์นเห็นได้ชัดว่ารู้เรื่องอะไรบางอย่าง เขาบอกว่าเรื่องการทดลองผู้คนของกลุ่มออกนั้น ถูกพูดถึงกันอย่างแพร่หลายแล้ว มีข่าวลือว่าผู้ที่เข้าร่วมการทดลองต่างเสียชีวิตไปหมด ขณะนี้รัฐบาลเตรียมที่จะสอบสวน วาเลนติน่าจึงปิดบังที่หลบภัย ส่งเขามาเก็บกวาดสิ่งที่ยุ่งเหยิง ชัดเจนว่ามีความลับที่ไม่สามารถเปิดเผยอยู่ภายใน เช้าของวันถัดไป ผ่านไปเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากการระเบิด ตอนนี้มีสื่อ7แห่งรายงานเรื่องนี้แล้ว เชื่อมโยงมันเข้ากับกลุ่มออกซ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนมากที่สนับสนุนวาเลนติน่ายังส่งข้อความมาสอบถามเธอ แต่วาเลนติน่ากลับไม่สนใจเลย ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการหาตัวและจัดการกับ Yelena และอีก2คนให้เร็วที่สุด แล้วจึงเปิดใช้งานอาคารผู้พิทักษ์ที่เพิ่งซื้อมาในนิวยอร์ก วาเลนติน่าสั่งเมลี่รอให้บ๊อบถูกส่งไปยังอาคารผู้พิทักษ์ อย่าลืมโทรศัพท์ไปแจ้งเธอ อีกด้านหนึ่ง ทีม3คนยังคงหนีด้วยการเดินเท้า จู่ๆก็มีเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้น ปรากฏว่ามีแดงกาดมาที่นี่ เขาเห็น Yelena ก็ร้องตะโกนทันที ให้ลูกสาวอย่าเข้าไปในป้อมปราการนั้น เพราะวาเลนติน่าต้องการเผาเธอให้ตายทั้งเป็น แต่การแจ้งข่าวกลับมาช้าไปนิด หลังจากเก็บ3คนขึ้นมา แดงกาดได้บอก Yelena เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาตั้งใจจะใช้ความสัมพันธ์ติดต่อกับลูกค้ารายใหญ่2-3ราย เพื่อขยายเครือข่าย แต่ไม่คาดคิดว่าจะได้รู้ความลับใหญ่แบบนี้ เขาจึงรีบวิ่งมาที่นี่ทันที แต่3คนที่รู้ความจริง ตอนนี้กลับไม่มีแผนอะไร พวกเขารู้ว่าวาเลนติน่ามีวิธีการที่เฉียบขาด ดังนั้นทุกคนจึงคิดจะหนีไปซ่อนตัวให้ไกลที่สุด ไม่มีใครตั้งใจจะต่อสู้เลย แต่ในสายตาของเซนทรี กลุ่มคนที่มักจะปฏิเสธตัวเองนี้ จริงๆแล้วพวกเขาคือวีรบุรุษที่แท้จริง ถ้าวาเลนติน่าต้องการที่จะต่อกรกับพวกเขา ก็ถึงเวลาแล้วที่จะยืนขึ้นสู้ ในขณะนั้น รถที่ไล่ล่าก็ตามมาถึงแล้ว เซนซีเร่งความเร็วสุดขีด แต่ก็ยังไม่สามารถทำให้ผู้ไล่ล่าหลุดไปได้ จอห์นจึงต้องยกโล่ขึ้นเพื่อบล็อกกระสุน เซนทรีจุดไฟที่ขวดวอดก้าแล้วขว้างไปยังรถด้านหลัง แต่เปลวไฟก็ถูกลมพัดดับอย่างรวดเร็ว โกเตรียมออกไปเสี่ยงโชค แต่ทันใดนั้นก็ถูกคลื่นเสียงกระแทกจนยืนไม่อยู่ Yelena เสี่ยงออกไปยิงหนึ่งนัด รถด้านหลังระเบิดขึ้นทันที ต่อจากนั้น รถทหารคันที่2ก็ถูกกระสุนปืนใหญ่ระเบิด ที่แท้คือลูกน้องฤดูหนาวบักกี้มาช่วยสถานการณ์ เขาขับมอเตอร์ไซค์ถือปืนลูกซองที่มีชื่อเสียง เขาแก้ปัญหารถทหารคันสุดท้ายอย่างเท่ ทุกคนกำลังเฮเสียงดังคิดว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แต่บักกี้กลับยิงกระสุนปืนใหญ่นัดหนึ่งตรงท้ายรถ รถถูกระเบิดจนพลิกคว่ำ ขณะเดียวกัน สมาชิกสภาคองเกรสไม่รอช้าเตรียมจะประชุมถอดถอน ตั้งใจที่จะส่งวาเลนติน่าลงคุก ขณะที่วาเลนติน่านั่งอยู่ในเฮลิคอปเตอร์ ถึงอเวนเจอร์สทาวเวอร์ ตอนนี้เธอสนใจแค่บ๊อบด้วยคำพูดชักจูงสำเร็จในการล่อหลอกบ๊อบ ในฐานะหัวหน้าการทดลองเซนทรี เธอรู้รายละเอียดของบ๊อบเป็นอย่างดี ต้องการดึงเขาเข้ามาเป็นเครื่องมือของตัวเอง แทบจะง่ายดาย แต่ในขณะที่เธอพบกับบ๊อบนั้น เธอก็ถูกดึงเข้าสู่ความทรงจำที่มืดมนที่สุด เป็นที่ชัดเจนว่าบ๊อบมีความสามารถทำให้ใครก็ได้เผยให้เห็นด้านมืดของตน วาเลนติน่าที่ถูกความทรงจำกระทบมองไปที่บ๊อบในใจเธอชัดเจนว่ามีความคิดอื่น จากนั้นเธอสั่งให้เมลี่จัดประชุมสื่อ เพื่อแสดงผลการทดลองให้ทุกคนเห็น แต่เมลี่กลับกังวลว่าสถานการณ์จะควบคุมไม่ได้ เซรุ่มสำหรับคนอย่างกัปตันอเมริกา ยังสามารถกลายเป็นฮีโร่ได้ แต่ให้ฉีดคนที่ไม่เสถียรแบบนี้ ใครจะไปรู้ว่าจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดอะไร แต่วาเลนติน่าไม่สนใจเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการรักษาอำนาจและสถานะ อีกฝั่งหนึ่ง สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน Winter Soldier ได้จับทั้ง4คนมัดไว้แล้ว ในมุมมองของเขาคนเหล่านี้คือ หลักฐานสำคัญในการถอดถอนวาเลนติน่า หลายคนรีบอธิบายให้เข้าใจถึงเหตุการณ์ วาเลนติน่าได้สร้างมนุษย์ซูเปอร์แล้ว รัฐบาลกำลังจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่บักกี้ไม่เชื่อเลย โชคดีที่เมลี่โทรมา บอกบักกี้ว่าแผนเซนทรีมีอยู่จริง และยังสามารถสร้างมนุษย์ซูเปอร์คนแรกได้แล้ว แต่ตัวอย่างทดลองนั้นมีความอันตรายมาก มันเหมือนกับระเบิดที่อาจจะระเบิดตลอดเวลา ต้องหาวิธีหยุดวาเลนติน่าก่อนที่สื่อจะรายงาน คิดวิธีที่จะหยุดวาเลนติน่า ยืนยันว่าสิ่งที่ทั้ง4คนพูดนั้นเป็นความจริง บักกี้ได้แก้เชือกออก เพื่อให้ทุกคนไปจัดการกับวิกฤตที่กำลังเผชิญ ไม่ช้าก็เร็ว สมาชิกทีมก็ขับรถพุ่งเข้าไปในอาคาร และต่อสู้กับทหารข้างใน หลายคนใช้ความสามารถพิเศษของตน ทหารธรรมดาไม่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ได้เลย แต่วาเลนติน่าก็โกรธมาก เธอชัดเจนให้ลูกน้องให้พวกเขาเข้ามา แต่สุดท้ายก็ทำให้ห้องโถงที่เพิ่งตกแต่งใหม่พังยับเยิน วาเลนติน่ามีความมั่นใจอย่างมาก ชัดเจนว่าอาวุธลับได้พร้อมแล้ว ตามมาด้วย สมาชิกทีมขึ้นลิฟต์ไปชั้นบน เตรียมจับกุมท่านเคาเตสคนนี้ วาเลนติน่าอย่างเปิดเผยยอมรับ ว่าเธอเป็นคนส่งพวกเขาไปยังห้องลับทำให้พวกเขาฆ่ากันเอง บักกี้ไม่อยากฟังเรื่องไร้สาระยื่นมือไปจะจับเธอ แต่ถูกพลังที่มองไม่เห็นจับตัวไว้ทันที ตามมาด้วยบ๊อบที่สวมชุดเกราะออกมาทำการอย่างเป็นทางการ ทำได้ทุกอย่างไม่มีใครโค่นล้มได้
Invincible, stronger than all of the Avengers.
แรงกว่าทั้งหมดของทีมอเวนเจอร์กำลังจะกลายเป็นฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุด
Earth's mightiest hero.
ในแผนของวาเลนติน่ารอให้สื่อมาถึงจะได้บันทึกภาพไว้ ภาพฮีโร่ที่จับกุมสายลับผู้ก่อกบฏ ในเวลานั้นยุคใหม่จะมาถึง นี่คือยุคของวาเลนติน่า ไม่มีใครกล้าล้มเธออีกต่อไป หลังจากนั้นวาเลนติน่าสั่งบ๊อบให้เขาจับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบที่อยู่ตรงหน้า Yelena ยังอยากจะพูดเกลี้ยกล่อม แต่พ่อของเขาก็วิ่งเข้าไปทันที ผลคือถูกเซนทรีชกไปไกล เมื่อเห็นสถานการณ์ไม่ค่อยดี หลายคนก็วิ่งเข้าไปด้วยกัน อเล็กเซดึงมีดออกมา และแทงใส่เซนทรีอย่างแรง แต่ไม่สามารถทำลายการป้องกันได้เลย กลับกลายเป็นถูกบ๊อบเล่นงานอย่างง่ายดาย เทคนิคการซ่อนตัวที่ Ghost ภูมิใจที่สุด กลับใช้ไม่ได้ผลต่อหน้าเซนทรี แม้แต่โล่ของจอห์นก็ยังถูกงัดงอด้วยมือเปล่า สมาชิกทีมพยายามเต็มที่เพื่อโจมตีร่วมกัน ผลคือถูกตีจนพ่ายแพ้อย่างยับเยิน เมื่อเห็นว่าผลแพ้ชัดเจน หลายคนจึงสามารถหนีไปด้วยการขึ้นลิฟต์อย่างตื่นตระหนก วาเลนติน่าไม่มีแผนที่จะปล่อยพวกเขาไป สั่งให้เซนทรีฆ่าสมาชิกทีมทั้งหมด เซนทรีรู้สึกสงสัยมาก สมาชิกทีมอ่อนแอขนาดนี้ ไม่จำเป็นต้องใช้วิธีรุนแรง ขณะนั้นวาเลนติน่ายังไม่เข้าใจความเป็นจริง ขอให้เซนทรีต้องฟังเธอ สิ่งนี้ทำให้เซนทรีรู้สึกงงงวยมาก ในอีกด้าน ทีมเรดทิงเดิมทีเป็นกลุ่มชั่วคราว หลังจากความพ่ายแพ้อย่างหนักกลับกลายเป็นทีมที่แตกแยกกัน หลังจากการโต้เถียงกัน หลายคนก็แยกย้ายกันกลับบ้านทันที และความล้มเหลวอีกครั้งทำให้ Yelena ต้องพ่ายแพ้อีกครั้ง เธอร้องไห้เล่าเรื่องความโชคร้ายให้พ่อฟัง การตายของพี่สาวทำให้เธอไม่สามารถปล่อยวางได้ ผู้รักษาสีแดงสามารถทำได้เพียงปลอบเธอ ต้องการให้เธอสงบใจ ขณะนี้เซนทรียังคงแก้ตัวเพื่อสิทธิ์ของตน แต่หากคิดได้ เขามีอำนาจที่สามารถทำลายทุกสิ่งได้ ไม่จำเป็นต้องฟังวาเลนติน่าแบบนี้เลย ไม่เข้าใจและไม่เคารพ แค่เห็นเขาเป็นเครื่องจักรสงคราม วาเลนติน่ารู้สึกว่ามีเรื่องใหญ่ไม่ดีเกิดขึ้น ต้องการใช้กลยุทธ์เด็ดในการจัดการเซนทรี ไม่คิดว่าเซนทรีจะลงมือก่อน กดเธอเข้ากับผนัง ช่วงเวลาอันตราย เมลี่หยิบอาวุธลับแล้วยิงไปที่เซนทรี อาวุธประเภทนี้ออกแบบมาเพื่อจัดการเขาโดยเฉพาะ เซนซีลงและหมดลมหายใจทันที หลังจากนั้น วาเลนติน่าและเมลี่ขึ้นลิฟต์ออกไป ส่วนศพของเซนทรี วาเลนติน่าบอกว่าจะมีคนมาจัดการเอง แต่ก่อนที่จะถึงตอนนั้น ยังต้องกวาดล้างสมาชิกในทีมให้สิ้นซาก แค่เพียงวาเลนติน่าเพิ่งจะเดินออกไป ศพของเซนทรีถูกปกคลุมด้วยเงามืด เขาลืมตาขึ้นอย่างกระทันหัน ไม่ช้า เมลี่บอกวาเลนติน่า ทีมทำความสะอาดไม่พบศพ ทั้งสองเงยหน้าขึ้นมอง เงาดำปรากฏขึ้นในท้องฟ้า เขาเพียงแค่โบกมือ ก็ทำให้ทหารที่มาจัดการศพกลายเป็นเงา จากนั้นอาคารก็ถูกป้อมหอที่ตกลงมาฉีกขาดเป็นช่องใหญ่ เศษหินและชิ้นส่วนปูนจำนวนมากตกลงสู่พื้น สมาชิกทีมเรดทีรีบเข้าช่วยเหลือพลเรือน กลุ่มนี้ไม่มีศรัทธาอะไร ไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นฮีโร่ที่มีเกียรติ กลับยืนขึ้นพร้อมกันอย่างไม่ได้นัดหมาย เลือกที่จะช่วยเหลือพลเมืองที่ไร้เดียงสา ทีมที่เคยแยกย้ายกันไปนานแล้ว ในช่วงเวลานี้กลับมารวมกันอีกครั้ง การกระทำของพวกเขายังได้รับการยอมรับจากประชาชนรอบข้าง ฉากนี้แม้แต่วาเลนติน่าก็รู้สึกไม่อยากเชื่อ แต่ในวินาทีนั้นเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น หลังจากที่กาดแดงช่วยเด็กหญิงตัวน้อย เธอกลับถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นเงา ทันทีถัดมา ผู้คนมากขึ้นถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นเงา ทุกคนตกใจจนวิ่งหนีกันอย่างกระเจิง จอห์นจึงเริ่มมีสติขึ้นมา บ๊อบยังมีอีกด้านหนึ่ง ที่มีพลังพิเศษในด้านมืด เห็นเงาและความมืดขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ทุกคนจึงต้องวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต สมาชิกกลุ่มหลบเข้าไปในอาคาร ถึงได้รู้ว่า Yelena หายไป ที่แท้ Yelena ไม่เชื่อว่าบ๊อบที่ใจดีจะกลายเป็นความว่างเปล่าที่น่ากลัว ดังนั้นเธอจึงยืนขวางหน้าบ๊อบอย่างเด็ดเดี่ยว ที่จริงแล้วความมืดในใจของ Yelena และบ๊อบคล้ายกันแทบทุกประการ ความรู้สึกที่ไม่มีใครเข้าใจ และเป็นความเจ็บปวดที่สลักอยู่ในกระดูกทำให้พวกเขารู้สึกต่อความว่างเปล่าเหมือนกัน ดังนั้น Yelena จึงเดินเข้าไปในความมืดนั้น ไม่นานนัก Yelena ตื่นขึ้นมาในจิตสำนึกของความว่างเปล่า เธอเริ่มมองหาตัวบ๊อบ แม้กระทั่งพยายามรบกวนพื้นที่ แต่ชัดเจนว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ ดังนั้นเธอจึงใช้กำลังทั้งหมดเพื่อหลุดพ้นจากการจับกุม มาถึงชั้นที่สองที่นี่ยังไม่มีบ๊อบ แต่เธอรู้สึกถึงความทุกข์ทรมานของบ๊อบ ยิ่งรู้สึกได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในขณะนั้น เธอดูเหมือนจะเห็นเงาของบ๊อบ จึงหยิบปืนพกและยิงทำลายกระจก ผลก็คืออีกด้านหนึ่งกลับเป็นเธอเอง มองดูตัวเองที่ดื่มเพื่อกลบเกลื่อนความเศร้าเพราะสูญเสียพี่สาว เธอไม่มีแรงที่จะต่อต้านเลย ในขณะนั้นบ๊อบปรากฏตัวต่อหน้า Yelena เขาบอกอย่างชัดเจนกับ Yelena ทุกสิ่งที่มาจากความว่างเปล่าทั้งหมดข้างนอกล้วนไม่เกี่ยวข้องกับตัวเขา เขาไม่กล้าและไม่มีความสามารถในการต่อต้าน บ๊อบแค่อยากหลบอยู่ที่นี่เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาทั้งหมด ความรุนแรงที่ประสบในวัยเด็กทำให้เขาเรียนรู้ที่จะยอมรับทุกอย่าง แต่ถึงจะเลือกที่จะถูกความว่างเปล่ากิน ประสบการณ์ที่น่าสลดเหล่านั้น ก็ยังจะเข้ามาจากรอยแตกได้ Yelena เข้าใจความเจ็บปวดนี้ดีมาก รู้ดีว่าถ้าต่อสู้กับความเจ็บปวดไม่ได้ มันก็จะยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้น Yelena จึงเดินไปนั่งข้างบ๊อบ จับมือเขาไว้แล้วพูดว่า ไม่มีใครสามารถแบกรับความเจ็บปวดมากมายนี้ได้เพียงลำพัง หากต้องการเอาชนะความว่างเปล่า จะต้องออกไปเผชิญอย่างกล้าหาญ เผชิญหน้ากับความเจ็บปวดที่ลึกที่สุดในใจ มิฉะนั้นถ้าถูกความว่างเปล่าควบคุมอย่างสิ้นเชิง ก็จะไม่สามารถกลับมาได้อีก ขณะที่จิตใจของบ๊อบเริ่มสั่นคลอน พื้นที่จิตสำนึกก็เกิดการสั่นสะเทือนตาม วัตถุรอบๆได้โจมตีมาอย่างต่อเนื่องใส่ Yelena และบ๊อบ สิ่งเหล่านี้ต้องการจะบีบให้ทั้งสองคนตาย ในขณะที่พวกเขาใกล้จะทนไม่ไหว ดาบคมหนึ่งได้ตัดพันธนาการออก ที่แท้สมาชิกในทีมก็ได้มาที่พื้นที่จิตสำนึกนี้ด้วย หลายคนได้ทำงานอย่างชัดเจน เพื่อทำลายสิ่งที่บินไปมาอย่างสับสน สถานที่รับรู้ในที่สุดก็สงบลง สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือจะกลับสู่ความเป็นจริงได้อย่างไร แต่อย่างไรก็ตามบ๊อบก็ไม่สามารถทำอะไรได้ สิ่งเดียวที่สามารถยืนยันได้คือ ห้องที่เขาอยู่คือห้องที่เงียบและมั่นคงที่สุด ห้องอื่นๆแย่กว่าที่นี่ Yelena จึงใช้สิ่งนี้ย้อนกลับ ห้องที่เงียบที่สุดซ่อนอยู่ลึกสุด ห้องชั้นนอกนั้น แน่นอนว่าแย่ที่สุด หาเจอห้องนั้น อาจจะกลับสู่ความเป็นจริงได้ หลังจากนั้น หลายคนเดินไปมาระหว่างห้องต่างๆ หลายฉากและตัวละครต่างๆ ปรากฏขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาผ่านห้องใต้ดิน มาถึงห้องทดลองหนึ่ง นั่นคือห้องที่ Yelena เริ่มทำลาย ชัดเจนว่าฝันร้ายของบ๊อบเริ่มต้นจากที่นี่ ที่แท้บ๊อบเคยเผลอไปติดยา ขณะที่เขาตกอยู่ในหลุมลึก คนในห้องทดลองพบบ๊อบหลอกเขาให้เข้าร่วมโครงการเซนทรีในฐานะทดลอง เขาต้องการพิสูจน์ตัวเองจึงตอบตกลงทันที แต่การทดลองกลับสร้างบุคลิกภาพที่น่ากลัวอีกหนึ่งตัว ในขณะที่ความสามารถถูกขยายออกอย่างไม่สิ้นสุด ความว่างเปล่าภายในจึงค่อยๆ ขยายตัวไม่สิ้นสุด อีกวินาทีถัดมา ความว่างเปล่าเดินเข้ามา จัดการทุกคนได้อย่างง่ายดาย บ๊อบรีบขอให้ความว่างเปล่าปล่อยทุกคน แต่ความว่างเปล่าไม่ได้ตั้งใจจะหยุดเลย บ๊อบเห็นดังนั้นจึงวิ่งเข้าไป และเริ่มต่อสู้กับความว่างเปล่า แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของความว่างเปล่า แต่เมื่อถูกยั่วยุอย่างต่อเนื่อง เขาก็กลับกลายเป็นคนคลั่งและพาแรงฉุดความว่างเปล่าล้มลง กำหมัดแน่นและโจมตีอย่างบ้าคลั่ง มองดูบ๊อบค่อยๆถูกความโกรธกลืนกิน บักกี้รู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากลทันที Yelena รีบขอให้บ๊อบหยุด เพราะนี่คือสิ่งที่ความว่างเปล่าต้องการ แต่บ๊อบโดนความโกรธครอบงำไปแล้ว จึงไม่สามารถฟังอะไรได้เลย หากไม่สามารถรักษาคุณธรรมที่ดีไว้ได้ ความมืดจะกลืนกินทุกสิ่งอย่างแน่นอน ทหารรักษาสีแดงเห็นดังนั้นจึงรีบปล่อยตัวลูกสาว Yelena หลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางและกอดบ๊อบไว้แน่น แม้ว่าทั้งโลกจะไม่สนใจเขา เขาก็ยังจะเป็นข้อยกเว้น ด้วยการขัดขวางของ Yelena คนอื่นๆก็หลุดพ้นจากการตรึงพันเป็นพี่น้อง ทุกคนต่างวิ่งไปและกอดบ๊อบไว้แน่น ช่วงเวลานี้บ๊อบไม่ใช่คนเดียวอีกต่อไป เขาในที่สุดก็วิ่งออกมาจากความมืด ความมืดเริ่มหักกลับไปทีละน้อย เมืองกลับมามีสีสันอีกครั้ง แสงอาทิตย์ส่องลงมายังพื้นดินอย่างถูกต้อง บุคคลที่ถูกความว่างเปล่ากินเข้าไป ก็กลับมาสู่ความจริงอีกครั้ง แต่บ๊อบกลับจำอะไรไม่ได้เลย ในเวลานี้ วาเลนติน่ากำลังตะโกนขอความช่วยเหลือ สมาชิกในทีมไม่ได้คิดมาก วิ่งไปเตรียมจับเธอ ผลลัพธ์กลับถูกอีกฝ่ายหลอกอีกครั้ง ที่นี่ถูกสื่อพาประชุมอยู่แล้ว ชัดเจนวาเลนติน่ามีการเตรียมตัวมาก่อน เธอประกาศอย่างน่าชื่นตาบานว่าเป็นผลจากความพยายามของตนเอง ทีมอเวนเจอร์ใหม่เกิดขึ้นแล้ว ทุกคนจึงเริ่มรู้สึกตัว ตนต่อสู้สุดชีวิตที่แนวหน้า เพื่อให้วาเลนติน่าจัดการกับเรื่องยุ่งเหยิง แต่เธอกลับใช้กลอุบายอยู่เบื้องหลัง ตอนนี้คุณต้องฟังเรา ภาพยนตร์จบตรงนี้แล้ว จักรวาลภาพยนตร์ Marvel พัฒนามาจนถึงตอนนี้ ผลงานมีจำนวนมากสไตล์แตกต่างกัน ในอดีตภาพยนตร์ Marvel มักเน้นที่ซูเปอร์ฮีโร่ที่ช่วยกู้โลก แต่ตัวละครหลักที่นี่กลับถูกใช้ประโยชน์ ตัวละครที่อยู่ในขอบเขต จุดเริ่มต้นของพวกเขาไม่ใช่ ตั้งแต่เริ่มต้นเพื่อต้องการปกป้องโลก แต่เป็นการช่วยตัวเองและต่อต้านโชคชะตาที่ถูกควบคุม เรื่องนี้ยังสำรวจด้านมืดและการชดใช้ของซูเปอร์ฮีโร่ ตัวละครเหล่านี้มีอดีตที่ไม่สวยงาม พวกเขากำลังเดินทางเพื่อค้นหาคุณค่าในตนเองและการไถ่ถอน อย่างไรก็ตามภาพยนตร์มีข้อบกพร่องในการนำเสนอแนวคิด เนื้อหาที่ต้องการสื่อมีมากมาย ส่งผลให้แต่ละแนวคิดไม่ได้ถูกขุดค้นให้ลึกซึ้งพอ ยกตัวอย่างเช่นแนวคิดการไถ่ถอน การเปลี่ยนแปลงของตัวละครและกระบวนการไถ่ถอนดูเหมือนจะรีบร้อน ขาดการบรรยายภายในและการวางเนื้อเรื่องที่ลึกซึ้งทำให้การสื่อสารแนวคิดไม่ชัดเจน จึงทำให้ยากที่จะสร้างความรู้สึกเชื่อมโยงที่เข้มข้นให้กับผู้ชม โดยรวมแล้วทีมสายฟ้าเป็นความพยายามที่มีความหมายของ Marvel ได้เพิ่มเรื่องราวและตัวละครใหม่ๆ ให้กับจักรวาล Marvel แต่คุณภาพโดยรวมของภาพยนตร์ยังมีข้อบกพร่องเล็กน้อย โอเค วิดีโอวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชม การกดไลค์ความคิดเห็นและการติดตามของพวกคุณ เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับเรา พบกันใหม่ในตอนหน้า